สวัสดีค่ะครูอ้อนจากช่อง Story of Guide นะคะ วันนี้เราอยู่ที่วัดไทยวัฒนาราม ที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นวัดที่มีคุณค่าและก็มีศิลปะที่โดดเด่นในเรื่องของศิลปะแบบพม่านั่นเอง เรื่องราวของวัดแห่งนี้จะเป็นยังไง และบรรยากาศในวัดจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาติดตามคลิปนี้กับครูอ้อนค่ะ
วัดไทยวัฒนารามนะคะ ถือว่าเป็นวัดเก่าแก่ เป็นศิลปะของพม่านะคะ มีประวัติยาวนานมากกว่า 100 ปี ว่ากันว่าเนี่ยเดิมชื่อวัดแม่ตาวเงี้ยว หรือว่าวัดของไทยใหญ่นั่นเองค่ะ สร้างขึ้นมาตั้งแต่ปีพศ 2400 โดยนายมงนะคะเป็นชาวพม่าจากรัฐฉานค่ะ ที่อพยพครอบครัวมาอาศัยอยู่ในอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก และก็เป็นผู้ใหญ่บ้านคนแรกของหมู่บ้านแม่ตาว ที่ต่อมาได้รับพระราชทานนามว่าหมื่นอาจคำแหงหาร ครั้นในปีพศ 2500 กระทรวงศึกษาธิการเนี่ยได้ประกาศให้วัดแห่งนี้เป็นวัดพระพุทธศาสนาสังกัดกรมศาสนาค่ะ วัดแห่งนี้นะคะ ถือว่าเป็นวัดที่มีความงดงามอีกแห่งหนึ่งในอำเภอแม่สอดจังหวัดตากค่ะ ที่สร้างด้วยศิลปะแบบวัดในพม่า มีลักษณะสีเหลืองทองอร่ามวิจิตรงดงาม ภายในวัดก็ประดิษฐานพระพุทธมหามุนี ซึ่งเป็นพระพุทธรูปที่จำลองมาจากพระพุทธมหามุนีอันศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของชาวเมืองมันดาเลย์ที่สหภาพพม่าค่ะ เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวจังหวัดตากเนี่ยศรัทธาเลื่อมใสกันมากเลยทีเดียว สิ่งที่น่าสนใจและก็โดดเด่นนะคะ นั่นก็คือวิหารสีทองค่ะ ถือว่าเป็นพระวิหารที่โดดเด่นด้วยศิลปะแบบพม่า มีลวดลายแกะสลักสีทองลงบนพื้นผนังสีแดงค่ะ ล้อมด้วยกำแพงสีแดง และรูปปั้นลายหงส์สีทอง บริเวณทางเดินก็มีรูปปั้นสีทอง เป็นโลหะสีทองขนาดใหญ่ตั้งอยู่ด้านหน้าด้วยค่ะ และนอกจากนั้นนะคะ ก็มีรูปปั้นหงส์คู่สีทอง หงส์ตัวบนนะคะเป็นหงส์ตัวเมีย ส่วนตัวล่างเนี่ยเป็นตัวผู้ค่ะ เพราะเรื่องนี้มีตำนานว่า เมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จมาถึงยังดินแดนแห่งนี้ ได้ทอดพระเนตรเห็นหงส์ทองสองตัวเล่นน้ำอยู่ค่ะ จึงได้ทำนายว่าในภายภาคหน้าเมืองนี้จะกลายเป็นมหานครขึ้น ชื่อว่าเมืองหงสาวดี หลังจากนั้นนะคะ ดินแดนที่มีหงส์ทองสองตัวลงเล่นน้ำก็ได้กลายมาเป็นมหานครและก็เป็นราชธานีในเวลาต่อมาค่ะ และได้มีการแต่งเติมเรื่องราวเกี่ยวกับหงส์ทองสองตัวเพิ่มขึ้นด้วย โดยเล่าว่าหงส์ที่บินมาเกาะอยู่เหนือพื้นดินผืนเล็กๆในทะเล ผืนดินแผ่นนี้เล็กจนกระทั่งตัวเมียไม่มีที่เกาะ และต้องมาเกาะอยู่บนหลังของหงส์ตัวผู้นั่นเองค่ะ และนอกจากนั้นนะคะ วัดแห่งนี้ยังมีวิหารพระมหามุนีค่ะ ซึ่งหลังคาเป็นทรงสี่เหลี่ยมหลายชั้น แต่ละชั้นประดับลวดลายต่างๆ ตามศิลปะของพม่าค่ะ ฐานของหลังคาวิหารนะคะ ประดับด้วยเจดีย์องค์เล็กๆ โดยรอบ ภายในวิหารพระมหามุนี เป็นที่ประดิษฐานพระพุทธมหามุนี และพระพุทธรูปปางมารวิชัยทรงเครื่ององค์ใหญ่ ซึ่งจำลองมาจากพระพุทธมหามุนีองค์จริงค่ะ ที่เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของชาวมันดาเลของประเทศพม่า เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวจังหวัดตากศรัทธาเลื่อมใสกันมากเลยทีเดียว นอกจากพระมหามุนีแล้ว ภายในพระวิหารยังเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปลักษณะต่างๆ ตามอิทธิพลของศิลปวัฒนธรรมแบบไทยใหญ่ให้สักการะกันด้วยค่ะ นอกจากนั้นนะคะก็ยังมีพระเจดีย์โกนาวินค่ะ ได้จัดสร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2511 เป็นเจดีย์9ยอดนะคะ อยู่ใกล้กับพระวิหารมหามุนี เป็นเจดีย์ทรงมอญสีทองสุกปลั่ง ทรงเครื่องสวมฉัตรด้วยนะคะ มีระฆังล้อมฉัตรและเสาหงส์เนี่ยเป็นลักษณะของศิลปะมอญ เจดีย์องค์รอบ8ยอด องค์กลางใหญ่1ยอด รวมเป็น9ยอดนั่นเองค่ะ และนอกจากนั้นนะคะ ภายในวัดยังมีพิพิธภัณฑ์พระพุทธศาสนา ซึ่งเป็นอาคารชั้นเดียว จัดแสดงความเป็นมาของการเผยแผ่พระพุทธศาสนา ตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงการเผยแผ่ไปยังประเทศต่างๆค่ะ โดยจำลองเป็นแผนที่ทวีปต่างๆด้วย อีกทั้งยังมีหุ่นจำลองพระพุทธเจ้าที่เคลื่อนไหวได้นะคะ ซึ่งแสดงเหตุการณ์ในช่วงเสด็จลงจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์หลังจากโปรดพระมารดาค่ะ และภายในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ยังเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปหินอ่อนศิลปะแบบพม่า ทั้งแบบทรงเครื่องและก็ไม่ได้ทรงเครื่องค่ะจำนวนมากมายเลยทีเดียว นอกจากนี้นะคะ วัดแห่งนี้ยังมีพระพุทธไสยาสน์หรือว่าพระนอนขนาดใหญ่เลยค่ะ ความยาวตลอดทั้งองค์พระนอนประมาณ 40 เมตร ประดิษฐานอยู่ในวิหารเปิดโล่งด้านหลังของวัดนะคะ และมีเทพทันใจและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ตั้งอยู่ภายในศาลาด้านหน้าอีกด้วยค่ะ ซึ่งถือว่าวัดแห่งนี้นะคะเป็นวัดที่มีความสวยงาม เป็นวัดไทยวัฒนารามที่ได้ชื่อว่าเป็นวัดของประเทศไทยค่ะ แต่ว่าเป็นศิลปะของพม่านั่นเองค่ะ ซึ่งตั้งอยู่ที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก และก็ถือได้ว่าวัดแห่งนี้เป็นวัดที่เราต้องมาไหว้พระมหาเมียมุนีนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับวัดไทยวัฒนาราม วัดสวยของอำเภอแม่สอด งานศิลปะพม่าไหว้พระมหาเมียมุนี บอกเลยว่าสวยอลังการมากๆเลยค่ะสำหรับใครที่ต้องการเดินทางไปไหว้พระขอพรที่วัดไทยวัฒนารามนะคะ ก็ตั้งอยู่ที่บ้านแม่ตาวเมย อยู่ที่หมู่1ค่ะตำบลท่าสายลวดอำเภอแม่สอด จังหวัดตากนะคะ ซึ่งห่างจากตัวจังหวัด 91 กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางโดยรถยนต์ส่วนตัวเนี่ยประมาณ 1 ชั่วโมง 30 นาทีค่ะ เปิดให้เข้าชมตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาของทุกวันนะคะ ซึ่งไม่เสียค่าเข้าชมแต่อย่างใดค่ะ และสิ่งที่ไม่ควรพลาดเมื่อไปเที่ยววัดไทยวัฒนาราม นั่นก็คือชมความงดงามของศิลปะแบบพม่า ภายในวัดไทยวัฒนารามค่ะ แล้วก็กราบสักการะพระพุทธมหามุนี พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวจังหวัดตากให้ความศรัทธาเลื่อมใสค่ะ และก็เวลาที่เหมาะสมในการเดินทางท่องเที่ยว นั่นก็คือตลอดทั้งปีเลยทีเดียวค่ะ